สำหรับ Black Mamba Jersey เนี่ยนะคะโคบี้ไบรอันเนี่ยเป็นคนออกแบบเองค่ะ ถือเป็นหนึ่งใน City Edition แล้วก็เป็น Raw Series ค่ะ เสื้อเนี่ยมีการดีไซน์แบบเป็นคอกลมคว้านลึกค่ะ ที่มาจากเสื้อแข่งทีม LA ในยุค Showtime นั่นเองค่ะ ลายเสื้อเนี่ยค่ะจะเป็นลายเกล็ดงูสวยงามมากๆ ตามฉายาของโคบี้ไบรอันเลยค่ะ พอได้สวมใส่แล้วเนี่ยรู้สึกถึงพลังของ Black Mamba เลยค่ะ สมกับเป็นเสื้อดำนำชัยของทีม LA Lakers จริงๆ ของมันต้องมีจริงๆค่ะไม่แน่
ครับ สั่งซื้อได้ทาง Facebook นะครับ Line แอดหรือจะเป็นเว็บไซต์
รีบๆเลยนะคะ ของเหลือน้อยทุกทีแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามข่าวคราวรอบๆลีกรวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวาน
เราไปดูความยอดเยี่ยมของทีม Hardaway Junior กันสักหน่อยนะครับ เมื่อวาน Dallas Mavericks เนี่ยเดินทางไปเยือน Detroit Pistons เมื่อวานพวกเขาไม่มีลูกาดอนชิตนะครับ เนื่องจากทีมเนี่ยให้พักอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อศอกเนี่ยมันมารบกวนก็เลยให้พักไปก่อน แต่พวกเขาได้คริสแตปปอซิงกิสกลับมาทำการแข่งขันครับ แต่พอเกมดำเนินไปไม่นานครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยคริสแตปปอซิงกิสก็ต้องออกจากการแข่งขันเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเข่าขวา ซึ่งเป็นเข่าที่เขารับการผ่าตัดในช่วงปิดฤดูกาลช่วงต้นฤดูกาลก็ไม่สามารถทำการแข่งขันได้เนื่องจากต้องพักฟื้นจากการบาดเจ็บที่บริเวณเข่าที่ว่าเมื่อวานต้องออกจากการแข่งขันไปอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับเมื่อวานพวกเขามีทีม Hardaway Junior ที่ทำทุกอย่างครับไม่ยอมให้ Dallas Mavericks เนี่ยแพ้ต่อ Detroit Pistons จริงๆไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการลุยเข้าไปทำแต้มการเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษโชว์ผลงานทุกอย่างต่อหน้าพ่อของตัวเองครับเมื่อวานเนี่ยกด 17 แต้มรวดเลยนะครับในช่วงควอเตอร์ที่ 4 จบเกมกดไปถึง 42 แต้มพา Dallas Mavericks เอาชนะ Detroit Pistons ไปอย่างยอดเยี่ยมจริงๆการทำ 42 แต้มเมื่อวานของทีม Hardaway Junior ถือเป็นการทำแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองแล้วนะครับย้อนกลับไปปี 2018 เคยทำเอาไว้ได้ 39 แต้มบัดนี้ทำลายสถิติของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยขาดอีกแค่ 3 แต้มเท่านั้นครับเขาจะเทียบเท่ากับคุณพ่อของเขาในอดีตปี 1997 ทีม Hardaway ผู้พ่อนะครับสมัยที่อยู่กับ Miami Heat เขาเคยทำได้ 45 แต้มในตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจอม crossover จอมยิง 3 คะแนนคนหนึ่งของวงการบาส NBA เลยครับเป็นตำนานเลยอดีต All Star 5 สมัยในฤดูกาลนี้เนี่ยต้องถือว่าทีม Hardaway Junior เนี่ยเขารักษาบทบาททำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีจริงๆนะครับเหมือนจะเป็นตัวจริงตัวสำรองบทบาทไหนก็แล้วแต่ครับที่ทาง Dallas Mavericks ต้องการให้เขาทำได้เป็นอย่างดียามที่ผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงได้พอทีมครบๆเขาไปอยู่ในฐานะตัวสำรองเพราะว่าทำให้ทีมเนี่ยไหลลื่นมากขึ้นเขาทำทุกอย่างจริงครับหลังจากที่ฤดูกาลนี้จบลงเนี่ยเขาจะเป็น free agent นะครับเรามาติดตามชมกันว่าเขาจะได้รับสัญญาต่อจาก Dallas Mavericks หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆเนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆทีมให้ความสนใจครับเพราะว่าผลงานในฤดูกาลนี้ของเขาเนี่ยถือว่าเข้าตาเลยทีเดียว
เราไปต่อกันที่การเล่น 2 เกมติดของ zion williamson ค่ะ หลังจากที่แพ้มาอย่างเจ็บปวดเพราะไม่ได้ฟาวล์จากเกมที่แข่งขันกับเดนเวอร์นักเก็ตส์เมื่อวาน zion ยังคงทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการโจมตีวงในค่ะที่ยังคงยอดเยี่ยมทำแต้มร่วมกับแบรนดอนอินแกรมนะคะ
ใช่ครับ
พาทีม New Orleans Pelicans เอาชนะ OKC Thunder ไปได้อย่างที่ควร zion ในฤดูกาลนี้ค่ะก้าวมาเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มอันดับหนึ่งของทีมเหนือกว่าแบรนดอนอินแกรมแล้วนะคะ field goal ของเขาเนี่ย 31.6%วงในเนี่ยไร้เทียมทานจริงๆ
จริงครับ
ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมเขาถึงติด All Star นะคะ ดูแล้วเนี่ยแถมยังมีลุ้น All NBA อีกด้วยค่ะ
ถูกต้องพอพูดถึง Denver Nuggets ครับเราไปต่อกันที่ Denver Nuggets เมื่อวานพวกเขาก็แข่งขันแบบ 2 วันติดเช่นเดียวกันต้อนรับการมาเยือนของ Toronto Raptors นะครับเมื่อวานนี้ไม่ว่า Raptors เนี่ยจะทำผลงานดีแค่ไหนก็ตามครับแต่สุดท้าย Denver Nuggets ก็ยังคงยอดเยี่ยมกว่า พวกเขาใช้การ run นะครับช่วงต่อเนื่อง quarter ที่ 3 เข้าสู่ quarter ที่ 4 ครับ 31-8 นะครับโอ้โหเรียกว่าคุมเกมครองเกมได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆในช่วง quarter ที่ 4 เนี่ยโค้ชไมค์มาโลนเนี่ยเขาให้ nikola jokic เนี่ยพักยาวเลยนะครับไม่ต้องลงทำการแข่งขัน นอกจากจะเป็นการถนอมร่างกายแล้วเนี่ยเขาเห็นว่าทางทีมเนี่ยคุมเกมอยู่โมเมนตัมทุกอย่างเนี่ยเขาเอาชนะได้แน่นอนไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ก็ยังคงทำแต้มให้กับทีมได้เป็นอย่างดีครับเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นทำแต้มหลักนะครับรองจาก nikola jokic ณเวลานี้จริงๆครับตั้งแต่ที่จามาลเมอร์รี่เนี่ยนะครับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกไม่สามารถทำการแข่งขันได้ในฤดูกาลที่เหลืออยู่เนี่ยทีมของพวกเขาชนะ 8 แพ้ 1 นะครับถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆในเกมเมื่อวาน nikola jokic สามารถทำ double double เป็นเกมที่ 53 นะครับจากที่เขาลงทำการแข่งขันทั้งหมดในฤดูกาลนี้ยังคงเป็นผู้นำในการทำ double double ของ NBA ในฤดูกาลนี้อย่างต่อเนื่องเลยครับชัยชนะเมื่อวานนะครับเป็นชัยชนะเกมที่ 300 ในชีวิตการเป็นโค้ชของไมค์มาโลนและก็เป็นเกมที่ 261 ในฐานะที่เขาเป็นโค้ชให้กับเดนเวอร์นักเก็ตฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ 6 นะครับที่ไมค์มาโลนเนี่ยเขาเข้ามาเป็นโค้ชให้เดนเวอร์นักเก็ตย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ปี 2001 เลยเขาเป็นผู้ช่วยโค้ชมาโดยตลอดประสบการณ์นี้เพียบเลยจนกระทั่งเข้าสู่ปี 2013 ครับเขาได้รับโอกาสเป็นหัวหน้าโค้ชให้กับ Sacramento Kings ครับแต่หลังจากนั้นอยู่ไปไม่นานครับก็โดนไล่ออกแล้วก็มาได้รับโอกาสกับเดนเวอร์นักเก็ตเขาค่อยๆสร้างทีมขึ้นมานะครับภายใต้การเล่นที่ยอดเยี่ยมของ nikola jokic เนี่ยนะครับแล้วก็ได้จามาลเมอร์รี่ค่อยๆสร้างทีมขึ้นมาครับและบัดนี้ครับในฤดูกาลที่ผ่านมาพาทีมเข้าชิงสายได้นะครับไม่ธรรมดาจริงๆในฤดูกาลนี้เรามารอลุ้นกันดีกว่าครับตอนนี้เนี่ยเขาอยู่อันดับ 4 นะครับแต่ตามหลังทีมอันดับ 3 อย่าง LA Clippers เนี่ยแค่ครึ่งเกมเท่านั้นนะครับเขายังคงมีโอกาสขึ้นไปอยู่อันดับ 3 นะครับมารอลุ้นกันในเกมเมื่อวานครับคายลาวรี่เนี่ยถือเป็นเกมที่ลงทำการแข่งขันเกมที่ 600 นะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเองกับ Raptors ถือว่าเป็นอันดับ 2 ตลอดกาลของทีมครับอันดับ1เนี่ยยังคงเป็นเพื่อนรักของเขานะครับเดมาเดโรซานเขาลง 675 เกมดูแล้วโอกาสที่คายลาวรี่เนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่ลงสนามทำการแข่งขันในนามของ Raptors มากที่สุดตลอดกาลเนี่ยคงยากแล้วนะครับเพราะว่าตามข่าวเนี่ยในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยคายลาวรี่น่าจะมีการ sign and trade ครับก็คือการเซ็นสัญญาก่อนแล้วก็เทรดไปอยู่กับทีมใหม่นี่คือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปิดฤดูกาลถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเนี่ยเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับแต่แว่วๆมาว่าทาง Philadelphia 76ers เนี่ยก็ยังคงให้ความสนใจกับคายลาวรี่เสมอเลยนะครับเรามารอลุ้นกันครับ
เราไปต่อกันที่ข่าวของ Cleveland Cavaliers กันค่ะ ล่าสุดเนี่ยทางทีมได้เซ็นสัญญากับแอนเดอร์สัน วาเลจาวอดีตผู้เล่นของทีม Cleveland Cavaliers เองนะคะ ที่อยู่กับทีมมาถึง 12 ฤดูกาล เคยเล่นกับ lebron James ด้วยค่ะ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับ Golden State Warriors พักหนึ่ง ตั้งแต่ปี 2017 เนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นอยู่ใน NBA อีกแล้วนะคะ
ครับ
เขากลับไปเล่นที่ลีกบราซิลค่ะ บ้านเกิดของเขา จนกระทั่งในขณะนี้ค่ะ ได้โอกาสกลับมา Cleveland Cavaliers อีกครั้ง แต่ดูแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เหมือนให้กลับเข้ามาสู่ NBA ค่ะแล้วเตรียม retire ในยูนิฟอร์มของ Cleveland Cavaliers เพื่อเป็นเกียรติให้กับตัวเขาเองด้วยค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาก็อายุ 38 ปีแล้วค่ะ ถ้าอย่างไรก็ยินดีกับเจ้าตัวด้วยนะคะ
พอพูดถึงโอกาสนะครับในการกลับมาเล่นใน NBA อีกครั้งหนึ่งเนี่ยล่าสุดเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเห็นบนโลกออนไลน์นะครับไอเซโทมัสครับเจ้าจิ๋วจอมแจ๋วครับอดีต All Star อดีต All NBA ในสมัยที่เขาอยู่กับ Boston Celtics เจ้าตัวเนี่ยมาลงทวิตส่วนตัวนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการในขณะนี้เนี่ยก็คือโอกาสครับสักทีมหนึ่งเขาขอให้สักทีมหนึ่งทีมไหนก็ได้ครับที่จะเปิดโอกาสให้เขาเข้าไปมีส่วนร่วมไม่ว่าจะได้ลงทำการแข่งขันหรือเปล่าหรือจะแค่เข้าไปมีส่วนร่วมในการทำการซ้อมยังไงก็ตามครับเขาพร้อมเลยครับตอนนี้เขาบอกเขาพร้อมมากๆเขาอยากจะแสดงผลงานของตัวเขาเองนะครับและเขาก็อยากจะทำให้ทุกคนเห็นครับว่าสิ่งที่เขาพยายามทำอยู่ในขณะนี้เนี่ยนั่นคือการกลับเข้าสู่ NBA จริงๆเขาตั้งใจมากๆไม่น่าเชื่อจริงๆครับนี่เป็นตัวอย่างของนักกีฬาอีกคนหนึ่งครับที่โชคชะตาวาสนาเนี่ยช่างแตกต่างกับจอห์นวอลสิ้นเชิงเลยจริงๆอย่างที่บอกนะครับว่าจอห์นวอลเนี่ยเขาบาดเจ็บหลังจากที่เขาเซ็นสัญญามหาศาลไปแล้วในขณะที่ไอเซโทมัสเนี่ยจะคล้ายๆกับเดมาคัสคาซินครับคือบาดเจ็บก่อนที่จะเซ็นสัญญาครับซึ่งจริงๆก่อนที่เขาจะบาดเจ็บเนี่ยเขามีผลงานที่ดีมากๆนะครับเขามีโอกาสได้รับสัญญามหาศาลเลยนะครับแม้จะไม่ใช่ max contract ก็ตามแต่เชื่อว่าน่าจะมีมูลค่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่พอเจออาการบาดเจ็บเล่นงานครับเขารีบกลับมาพอกลับมาปุ๊บเนี่ยผลงานต่างๆเนี่ยมันก็ drop ลงแต่ตัวของเดมาคัสคาซินเนี่ยเขายังได้รับโอกาสเป็นเพราะว่ารูปร่างเนี่ยเขาสูงใหญ่ช่วย rebound ช่วยเกมรับช่วยทำเกมใต้แป้นต่างๆเนี่ยช่วย set screen ในขณะที่ไอเซโทมัสเนี่ยรูปร่างเขาเล็กเขาค่อนข้างเสียเปรียบในการเล่นเกมรับครับถ้าเกิดมาลงทำแต้มอย่างเดียวแต่ช่วยเกมรับไม่ได้เนี่ยทีมหลายๆทีมเขาก็เลยไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่เรามาติดตามชมกันนะครับตอนนี้เนี่ยเขายังคงเป็น free agent นั่นหมายความว่าจนวันสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยเขายังมีโอกาสนะครับที่จะเข้ามาร่วมทีมในทีมไหนก็ได้ใน NBA และก็สามารถตะลุยเข้าสู่เพลย์ออฟได้แม้ว่าโอกาสจะค่อนข้างยากก็ตามเพราะว่าในช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้เนี่ยทีมที่มีโอกาสเข้าสู่เพลย์ออฟเนี่ยไม่ค่อยจะเติมทีมลักษณะแบบนี้ครับเพราะว่าการเข้ามาแบบนี้เนี่ยกว่าจะปรับตัวให้เข้ากับการเล่นของคนอื่นๆได้เนี่ยถ้าเกิดเอาเสี่ยงลงไปเล่นปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้แผนของทีมเขาเสียได้แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับจนกว่าวันสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยเขาก็ยังมีสิทธิ์ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็ไปรอลุ้นในช่วงปิดฤดูกาลครับเชื่อว่าไอเซโทมัสเนี่ยจะต้องกลับมาได้ครับเขาคือนักสู้คนหนึ่งครับ
ค่ะ เราไปต่อกันที่อาการบาดเจ็บของยานิส อันเทโตคุมโปค่ะ หลังจากที่ทีมได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วค่ะ ก็ไม่มีการเสียหายใดๆของกระดูก แล้วก็เส้นเอ็นเป็นอาการข้อเท้าพลิกธรรมดาค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทีมนะคะ แต่ว่ายังไม่มีกำหนดการกลับมาเลยค่ะ เชื่อว่าทางทีมเนี่ยคงจะให้พักให้เต็มที่เลยค่ะเพื่อให้อาการเนี่ยหายดีจริงๆ
ถูกต้องครับ
เพราะว่ามิลวอกกี้บัคส์ที่ขาดยานิส อันเทโตคุมโปเนี่ยก็ไม่มีลุ้นอะไรใด ๆ แน่นอนนะคะ ในส่วนของดอนเต้เดวิเชนโซค่ะ เกมวันนี้ที่จะเจอกับชิคาโกบูลส์เขาก็ไม่ได้ลงทำการแข่งขันนะคะ เนื่องจากมีอาการเจ็บบริเวณนิ้วเท้าค่ะ ทางทีมก็ให้พักไปก่อน ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายที่จะเข้าสู่เพลย์ออฟแล้วค่ะ สภาพร่างกายของนักกีฬาเนี่ยสำคัญที่สุดจริงๆค่ะ
เราไปต่อที่ข่าวของ Brooklyn Nets กันสักหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ย nikola แคล็กสตันเนี่ยได้ออกมาจากโควิด -19 โปรโตคอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สตีฟ เนชบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังเรียกความฟิตกลับมาครับแต่เชื่อว่าน่าจะอีกสัก1อาทิตย์นะครับกว่าที่เขาจะพร้อมกลับมาทำการแข่งขันได้ แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของ Brooklyn Nets มากๆแล้วครับ ตอนนี้กำลังเสริมกำลังจะกลับมา ในขณะที่ James harden สตีฟแนชยังบอกว่ายังคงต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยครับ กว่าที่เขาจะพร้อมกลับมาทำการแข่งขันได้ คราวนี้เนี่ยต้องเอาให้ชัวร์จริงๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเจ็บอีกทีนึงเข้าสู่เพลย์ออฟแล้วไม่ได้ลงทำการแข่งขันเนี่ยถือว่าแย่เลยครับสำหรับ Brooklyn Nets เราไปต่อกันที่ LA Clippers นะครับไทรอนลูออกมาบอกนะครับว่า kawhi เลเนอร์ดเนี่ยสามารถกลับมาทำการซ้อมได้แล้ว เขาขอเช็คสภาพร่างกายของ kawhi เลเนอร์ดอีกสักครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ ถ้าเกิดสภาพร่างกายของ kawhi เนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเนี่ยเขาก็จะให้ kawhi ลงทำการแข่งขันกับเดนเวอร์นักเก็ตครับดังนั้นสถานะในการลงสนามของ kawhi เลเนอร์ดในเกมที่จะเจอกับเดนเวอร์นักเก็ตพรุ่งนี้นะครับขยับขึ้นมาครับขยับขึ้นมาเป็น questionable หรือว่า 50-50 แล้วนะครับในส่วนของเซิร์ชอิบาก้ากับแพทริกเบเวอรี่ในเกมวันพรุ่งนี้เนี่ยยังไม่พร้อมทำการแข่งขันนะครับแต่เขาทั้งคู่เนี่ยสามารถกลับมาทำการซ้อมได้แล้วเซิร์ชอิบาก้ามีอาการเจ็บที่หลังนะครับพักไป 20 กว่าเกมเลยครับตอนนี้ค่อยๆ กลับมาได้แล้วครับในส่วนของแพทริกเบเวอรี่ครับไปผ่าตัดรักษาอาการกระดูกหักนะครับที่บริเวณหลังฝ่ามือซ้ายครับตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยค่อยๆ กลับมาแล้วนะครับเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับเชื่อว่าก่อนที่ฤดูกาลปกติจะสิ้นสุดลงเนี่ย LA Clippers จะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมลุยเข้าสู่เพลย์ออฟแน่นอนครับเกมวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นเกมค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าพวกเขาแพ้เนี่ยเดนเวอร์นักเก็ตจะแซงขึ้นมาอยู่อันดับ 3 ทันทีมารอชมกันครับ
ตอนนี้นะคะฤดูกาลปกติเนี่ยก็เหลือไม่ถึง 10 เกมแล้วค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ วันที่ 19 พฤษภาคมเช้าตามเวลาของบ้านเราค่ะ ก็จะเข้าสู่เกม Play In และในวันที่ 23 พฤษภาคมตามเวลาของบ้านเราค่ะ ก็จะเริ่มเข้าสู่ Play Off กันแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ
ใช่ครับ
ต้องรีบกดติดตามเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเข้มข้นแล้วก็มันมากๆ
จริงครับ
พลาดข่าวคราวอะไรไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเรานะคะ ขอไลค์ด้วยนะจ๊ะ
ขอซับด้วยนะครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวคราวจาก NBA ค่ะ นึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ